บนหยาอย่าเข้าใกล้นะครับพ่อใส่อย่าโห่
แรง แรงแรงโอ้สุดยอด
พุทธ อ๋อไม่กลัวแล้วนั่นใหญ่ดักก็รอเรียนยอกก็คือนะเห็นแข็งหนีอยู่ เป็นสตึกเราเรียนบนนะครับว่าคุณ เออของแกมันไปก่อยเฮ้ยเขาขมอย่างนั้นนะ อย่าเอาอย่างม้ากระจ่างลิ้นไม่ลิ้นไม่กระจ่าง แล้วแล้วเนี่ยแล้ว เนี่ยมาปะแต่เราเรียนยังแพ้นะ เฮ้ย เอาละครับ ฮัน
ซ้อมไม่ได้ เอ้า
ฮัน ฮัน เอาละ นี่โอ้โห กำลังเกิดถึงที่ปุ๋งนี่นะไงป่ะ อยู่นี่ปากไม่ได้ชักกำเลยนะเขาไปพูดนะ แล้ว นี่กันโอ้ เออนี่
ได้
เอาละของมือเจ็ดอีกแล้วก็ ของมือเจ็ดนะนี่เจ็ดแต่เนาะ เออไปเล่นหนังงานนะเพื่อนพลาดที่นี่ รู้ป่ะผมหมายตะคุยเล่น เอาละครับ ดูฟันอันเดียวบอกว่าเอาเล่นกำกู ขอบคุณครับ ใจเลยขอบคุณไปมันเนอร์ครับ
เวลาจะหมดแล้วลูก
ครับ ของชนะกับแพ้เนี่ย
เวลาหมดแล้ว
แต่แพ้ล้มนี้นะครับกินแล้วก็นั่งแค่หัววันคำ เออขอบคุณไปเรื่องเลยครับโอ้ย อ่าพุทธ เดี๋ยวกันนะเอานี่แล้วกันนะ
เวลาจะหมดแล้วลูกกิ๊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 ก ได้ได้ได้ อย่าว่าอย่าว่า กองแข้งเยอะนะเนี่ย
เอารุ่นอะไรยังกันแล้วก็
อย่าแป๊กก่อนหนึ่ง
รุ่นรอดูดมาพูดดิ เออผมพูดแต่เลย
หนึ่งเชียร์สอง
โอเค
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าแป๊กอย่าแป๊กครับแป๊กไม่ได้ เออ
โดนตัดกำลังไงป๋าบอกแล้ว
แป๊กไม่ได้ครับ
แกโดนตัดกำลังตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ห้ามแป๊กห้ามแป๊กห้ามแป๊ก ได้ เออ
สุดยอดขอเสียงปรบมือครับ เอาละ เขาฟันกี่อันป่ะสองอันดิ อันนี้บัตรก้า เอาไม่จ้าจ๋ามือบนพันเนี่ย